สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ten minute podcast กับครูพี่โอนะฮะ สิบ นาทีสู่ความสำเร็จกับ อี พี นี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ABCD สู่ความสำเร็จ หลายๆคนจะได้ยินเรื่องนี้อยู่แล้วในธุรกิจ แอมเวย์ และมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเดินทางไกลในธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ย เราจำเป็นต้องมี สี่ สิ่งนี้ด้วยกันนะครับ อันแรกคือตัว A ตัว A เนี่ยมาจากคำว่า attitude attitude เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันคือเรื่องของทัศนคติ ทัศนคติเนี่ยมันไม่ได้สำคัญในวันที่ฟ้าฝนเป็นใจ แต่ทัศนคติเนี่ยสำคัญในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจเรานั่นเอง ความสำเร็จทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่มีทัศนคติที่ถูกต้อง เพราะหลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าคนจำนวนมากที่มีต้นทุนที่ดี มีความรู้ความสามารถ แต่ทัศนคติของการไปต่อ ทัศนคติที่จะพาให้เราไปข้างหน้า มันไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ทัศนคติที่ดีคือทัศนคติที่พาให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าและเข้าใกล้กับเป้าหมายของเรามากขึ้น นี่ถึงจะเป็นทัศนคติที่ดี เพราะว่าความคิดความคิดของเราเนี่ย เป็นตัวที่กำหนดการกระทำ แล้วการกระทำก็เป็นตัวกำหนดความสำเร็จ ถ้าวันนี้ความคิดของเราเนี่ย ไม่ผ่าน การกระทำก็จะไม่ชัดเจน วันนี้นะ ถ้าคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน การกระทำจะชัด คนที่คิดและไม่ลงมือทำ แปลว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเรา มันไม่ชัดเท่ากับภาพความกลัวของเรานั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพความกลัวของเรามันชัด เราก็จะการกระทำของเราเนี่ย มันก็จะไหลไปตามความกลัว และเมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายเราชัดกว่าความกลัว มันก็จะไหลไปตามเป้าหมายเรา ทุกอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยนะฮะ สมมุติว่า วันเนี้ยถ้าเราคิดว่า แอมเวย์ คือธุรกิจ เราก็จะทำ แอมเวย์ แบบธุรกิจ ถ้าเรามองว่า แอมเวย์ เนี่ยคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิต เราก็จะจริงจัง สิ่งสำคัญคือ แอมเวย์ เนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ รายได้เสริม อาชีพที่หาเงินหลักร้อย หรือจะเป็นอาชีพที่สามารถหาเงินหลักพัน เงินหมื่น เงินแสน หรือจะสร้างให้เป็นระบบที่ถูกต้อง ที่สามารถทำให้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้เราจะหยุดทำไปแล้ว ดังนั้นขึ้นอยู่กับเรามอง แอมเวย์ เป็นอะไร เพราะ แอมเวย์ ออกแบบธุรกิจมา support เราทั้งหมดอยู่แล้ว เหลือเพียงแต่ว่าเราจะใช้เครื่องมือนี้แค่ไหนเท่านั้นเอง ถ้าวันนี้ เราเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จริง แต่เราเนี่ยทำเป็นทีม เราคิดว่า upline คนที่มาช่วยเราทัศนคติอันเนี้ยคือสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่ได้เข้าใจแผนการตลาด เราจะเข้าใจว่า upline เนี่ยมาช่วยเราเนี่ย ก็เพราะหวังผลประโยชน์ ดังนั้นเราก็จะรอ upline เราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ upline สอน เขามาสอนเราเนี่ย ก็จะมีผลประโยชน์แอบแฝง ถามว่า มีผลประโยชน์ไหม มี แต่ถ้าเราเข้าใจแผนการตลาดแล้วเนี่ย Upline คือสิ่งมีชีวิตที่อยากให้เราประสบความสำเร็จบางครั้งมากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ เพราะว่า upline จะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อทำให้คุณได้ประโยชน์ก่อน นี่คือแผนการตลาด นี่คือระบบธุรกิจที่ออกแบบมาให้เราช่วยเหลือผู้อื่นก่อน ดังนั้นเนี่ยการที่ upline จะได้ประโยชน์และไม่ได้ได้ประโยชน์จากเราด้วย ได้ประโยชน์จาก แอมเวย์ จ่ายค่าตอบแทนให้กับ upline แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้ ถ้าเราไม่มี upline ถ้าเราไม่มีคนคอยสอน ถ้าเราไม่มีคนคอยช่วย ชีวิตเราประสบความสำเร็จใน แอมเวย์ ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้า upline ไม่มีเรา เดี๋ยว upline ก็มีคนอื่นที่พร้อมที่จะมาเชื่อเขาอยู่ดี ดังนั้นสิ่งสำคัญเราต้องเกาะ upline เอาไว้ให้แน่น และระลึกไว้เสมอว่าตามแผนการตลาดและ upline ที่เข้าใจแผนการตลาด โดยเฉพาะ upline ที่เขาต้องการประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่มีทางที่จะออกแบบและสอนวิธีที่จะทำให้เราทำแอมเวย์ช้าแน่นอนตรงไปตรงมาจริงไหม มีแต่เราที่บางครั้งเราใช้อารมณ์หรือ ความรู้สึกบางอย่างของเรา หรือความกลัวบางอย่างของเราที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ในวันที่เราต้องการ ดังนั้นการเชื่อ upline จะสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในวันที่ทัศนคติหรือฟ้าฝนไม่จะเป็นใจนั่นเอง สิ่งสำคัญ ถ้าวันนี้เราอยากเก่งเร็วในธุรกิจ เราต้องพูดแผน ให้เป็น เราต้องเข้าใจแผนการตลาด เพราะว่าวันนี้ แอมเวย์ คือการสะสมเครือข่ายผู้บริโภคและสะสมเครือข่ายคนทำธุรกิจ การที่เราจะมีเครือข่ายคนทำธุรกิจได้ เราต้องเข้าใจแผนการตลาด การที่เราจะมีเครือข่ายคนใช้สินค้า เราก็ต้องเข้าใจสินค้า ดังนั้นการพูดแผน การบอกเล่าข้อมูลสินค้า การรีวิวสินค้า เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราต้องรีบทำให้เป็น เป็นอย่างแรกๆ และที่สำคัญคือการเข้าเรียนรู้ การเข้าเรียนรู้สำคัญมากๆ เพราะถ้าวันนี้เราคิดว่าเราจะมาทำการค้าขนาดใหญ่ การเข้าเรียนรู้เนี่ยสำคัญขนาดที่พี่เองเป็นคนหนึ่งที่ เข้าใจกับชีวิตว่าชีวิตเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ ในธุรกิจนี้ ดังนั้น การประชุมการเรียนรู้ของ แอมเวย์ เนี่ยจะถูกจัดเป็นลำดับความสำคัญแรกของการลงตารางในชีวิตของพี่เลย นอกเหนือจากการเรียน เพราะว่าตอนนั้นพี่ทำ แอมเวย์ ควบคู่กับการเรียน นะ สิ่งสำคัญคือต้องทำเป็นเองให้เร็วที่สุด ถ้าวันนี้เรารอ upline ทำให้ทุกอย่าง อยากพูดแผนก็ upline อยาก สาธิตสินค้าก็ upline เรากำลังถูก upline ขโมยความเก่งไป เพราะสุดท้ายเราต้องการธุรกิจที่ยืนอยู่ได้เอง โดยที่ไม่มี upline และที่สำคัญอยู่ได้เองโดยที่ไม่มีเราด้วยซ้ำ ทักษะ ความรู้ความสามารถตรงนี้สำคัญ เพราะบางครั้งความเชื่อหรือทัศนคติมันมาจากความรู้ความเข้าใจ ดังนั้นสิ่งสำคัญรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นเองให้ไวที่สุดให้เร็วที่สุดแล้วธุรกิจของคุณจะเร็วที่สุดนั่นเอง ถัดมาตัว B คือ belief belief คือเรื่องของความเชื่อ เรื่องนี้ถ้าจะให้พูดกันจริงๆเนี่ยพูดกันยาว จริงๆ A B C D เนี่ยพูดกันยาวมากๆ อันนี้คือตัดตอนมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้น ตัว B คือ belief อย่างแรกคุณจะเชื่ออะไรบ้าง คุณต้องเชื่อในตัวเองก่อน ถ้าไม่มีข้อนี้อย่างอื่นไม่มีวันตามมาเลย ทัศนคติที่ดีไม่มีวันตามมา ความเชื่ออย่างอื่นไม่มีวันตามมา ดังนั้นเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรา ไม่จำเป็นต้องเชื่อว่าเราเป็นคนเก่งนะ แต่เชื่อว่าเราเป็นคนที่พัฒนาได้ อนุญาตให้ตัวเองพัฒนาได้ นี่คือเชื่อมั่นในตัวเอง อันที่สองคือเชื่อในแผนการตลาด แล้วเราจะเชื่อแผนการตลาดได้ไงล่ะ อุ้ยพี่โอให้เชื่องมงายหรือเปล่า ไม่ใช่ ทำความเข้าใจเรียนรู้ แล้วทำความเข้าใจแผน สิบ ช่องทาง ไม่ใช่สาม ไม่ใช่แค่โมเดล แต่ต้องทำความเข้าใจแผน สิบ ช่องทางว่า แผนการตลาดทั้งหมดเนี่ย มันซ่อนวิธีคิดและปณิธานอะไรของ แอมเวย์ เอาไว้บ้าง มันมีความยุติธรรม มันมีความเป็นไปได้อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง ดังนั้นรีบทำความเข้าใจแผนการตลาดให้ไวที่สุด ให้เร็วที่สุด เพื่อให้เราเชื่อมั่นในแผนการตลาด อย่างที่สาม เชื่อมั่นในสินค้า เราต้องเชื่อมั่นในสินค้า และวิธีการเชื่อมั่นในสินค้าก็คือ เห็นสินค้าให้เยอะที่สุด ดูสินค้าให้เยอะที่สุด และที่สำคัญลองใช้ด้วยตัวเอง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อการสร้างธุรกิจคือลองใช้สินค้าด้วยตัวเองก่อน ถ้าวันนี้คิดจะไปขายในสุดท้ายแล้วไม่ต่างกับเซลล์ ไม่ต้องทำ แอมเวย์ ครับ ไปทำ Affiliate ครับ ไปทำ Shopee ไปทำปักตะกร้าเลยครับ เพราะสุดท้ายอันนั้นคือการขายหนึ่งต่อหนึ่ง หยุดทำไม่มีรายได้ แต่วันนี้เราจะสร้างการค้าขนาดใหญ่ ถ้าวันนี้เราจะเป็นเซลล์ขายโตโยต้า เราไม่จำเป็นต้องขับโตโยต้าก็ได้ เราจะขับอย่างอื่นก็ได้ แต่ถ้าวันนี้เราจะเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของเลยนะ เจ้าของแบรนด์รถเบนซ์ เราจะไม่มีทางขับอย่างอื่นนอกจากเบนซ์แน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราคือเจ้าของกิจการ นี่คือวิธีคิดและความเข้าใจแรกที่ต้องมี ดังนั้นสินค้าทุกตัวลองใช้ด้วยตัวเองก่อน เพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเนี่ยพูดข้อมูลได้ แต่มากไปกว่านั้นคือเรื่องของการบอกเล่าความรู้สึกด้วยความจริงใจของเรา ดังนั้นเนี่ยเชื่อมั่นในสินค้าจากการเรียนรู้และลองใช้ด้วยตัวเอง และสินค้า แอมเวย์ เนี่ย ไม่ใช่สินค้าที่สร้างรายจ่ายให้ชีวิตเพิ่ม สินค้า แอมเวย์ คือสินค้าที่เปลี่ยนรายจ่ายก้อนเดิมในชีวิต ให้เป็นรายรับเข้ามา สบู่ใช้อยู่แล้วไหม ถ้าไม่ได้ใช้ แอมเวย์ ยาสีฟันใช้อยู่แล้วไหม ถ้าไม่ได้ทำ แอมเวย์ ดังนั้นเรามาศึกษาว่าสินค้า แอมเวย์ มีดียังไง แล้วลองเปลี่ยนมาใช้แล้วใช้อย่างจับสังเกต เพื่อให้เกิดความเชื่อในสินค้า แล้วเราก็จะแนะนำสินค้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ สี่ ครับ เชื่อมั่นในบริษัทว่าบริษัทตอบแทนเราแบบหุ้นส่วน อันนี้ก็คือต้องมาทำความเข้าใจเบื้องลึกหลังจากนี้ต่อไปนะครับ และสุดท้ายข้อห้า เชื่อมั่นในตัวผู้คน ว่าผู้คนบนโลกใบนี้คือคนดีที่ต้องการโอกาส เพียงแค่เขามีความกลัวและความไม่เข้าใจบางอย่างเท่านั้นเอง เลยทำให้เขาปฏิเสธเรา โลกใบนี้ไม่มีใครตั้งใจและจ้องจะทำร้ายเรานั่นมันหมาบ้า หรือแม้กระทั่งหมาบ้านะ มันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร มันแค่ปกป้องความกลัวของตัวเอง ดังนั้นคนเรากลัวไม่ถูกรัก กลัวดีไม่พอ กลัวไม่ปลอดภัย ดังนั้นถ้าเราทำให้เห็นว่า แอมเวย์ ตอบโจทย์ชีวิตเขายังไงบ้าง เขาจะเปิดใจคุยกับเราอย่างแน่นอน เชื่อมั่นในตัวผู้คน เหมือนที่ Rich กับเจ เชื่อมั่นในตัวผู้คน ทุกคนบนโลก เลยสร้างธุรกิจ แอมเวย์ ที่เป็นโอกาสของทุกคนอย่างที่ไม่ต้องลงทุน C ครับ คือ commitment คนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมี commitment และนี่คือสิ่งที่ต้องฝึก เริ่มต้นจากการที่ฝึก commit กับตัวเอง ฝึกให้พันธสัญญาตัวเองในแต่ละวัน เช่น วันนี้จะตื่นกี่โมง วันนี้จะกินอาหารดีๆ ฝึกสิ่งเหล่านี้ จนจากสิ่งที่เล็กเป็นสิ่งที่ใหญ่ขึ้น เพราะ commitment เนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราอยากเป็นเพชร แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำ ไม่มีเนื้องานเลย แล้ว commit กับตัวเองไม่ได้ เป็นคนที่รับปากแล้วไม่ทำ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตน้อยมาก พี่ขอใช้คำพูดว่าไม่มีเลยดีกว่า คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนบนโลกคือคนที่รับปากแล้วทำ พูดแล้วทำ ฟังให้ดีนะ ทำดีไม่ดีคืออีกเรื่องนะ ทำดีไม่ดีคืออีกเรื่องนึงเลยนะ แต่เขาลงมือทำ แล้วไม่ดีก็ค่อยไปเรียนรู้ค่อยไปพัฒนา ไม่อยู่บนความกลัวจนไม่ได้ลงมือทำ และสุดท้ายครับ determination คือการมุ่งมั่นและตัดสินใจโฟกัสจดจ่อครับ แน่วแน่มั่นคงเอาให้ได้กัดไม่ปล่อย นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติคนสำเร็จ นี่คือ เอ บี ซี ดี ในแบบย่อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เอาสิ่งนี้ไปใช้กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันทุกๆวันตอน เจ็ดโมงเช้า แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ